คราวนี้ประเด็นสำคัญคือเรื่องของการเปิดประเทศในอีก 120 วันข้างหน้า ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณไปยังทุกๆจังหวัดนะคะ ให้มีการเตรียมความพร้อมสำหรับในเรื่องนี้ แต่ว่าจะมีการนำร่องกันก่อนวันที่ 1 กรกฎาคมนี้แล้วค่ะ ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ ภายใต้โครงการที่ชื่อว่าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยโมเดลของภูเก็ตก็จะเป็นโมเดลสำคัญที่จะลองดูซิว่าเมื่อเปิดให้กับนักท่องเที่ยวเข้ามายังประเทศไทยแล้วแต่ค่อยๆเปิดนะ
อ่า
ค่อยๆค่อยๆเปิดค่อยๆแง้มค่อยๆขยับเงื่อนไขออกไปเนี่ยสถานการณ์ของภูเก็ตจะเป็นยังไงแล้วก็จะเป็นบทเรียนสำคัญของการเปิดประเทศในจังหวัดต่างๆต่อไปในอนาคตด้วยนะคะเมื่อวานนี้ถือว่ามีสาระสำคัญที่น่าสนใจแต่ว่ายังไม่ได้เคาะแบบละเอียดถี่ถ้วนนะคะสำหรับโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์แพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกศบคค่ะแถลงบอกว่าในที่ประชุมศบคชุดเล็กมีการหารือกันถึงเรื่องของโปรแกรมภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะคะซึ่งกระทรวงท่องเที่ยวนำเสนอเรื่องของการเปิดเมืองรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ได้รับวัคซีนแล้ว แล้วก็จะเป็นโครงการนำร่องที่จะเป็นโมเดลสำหรับจังหวัดอื่นๆต่อไปด้วยนะคะ ในเบื้องต้นที่มีการนำเสนอเนี่ยเขาจะเปิดรับนักท่องเที่ยวที่ได้รับวัคซีนครบก่อนการเดินทางอย่างน้อย 14 วันและเฉพาะประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำหรือปานกลางเท่านั้นนะคะในเบื้องต้นนะคะแล้วก็อันนี้เป็นเกณฑ์ที่ทางสบส.ได้พิจารณาและเห็นชอบแล้วครม.รับทราบเป็นมติแล้วเมื่อ 22 มิถุนายนที่ผ่านมาก็มีการนำเสนอแล้วก็หารือกับคณะกรรมการโรคติดต่อของกระทรวงสาธารณสุขและคณะกรรมการวิชาการคือการตัดสินใจครั้งนี้เนี่ยเป็นการตัดสินใจภายใต้ทั้งด้านของสุขภาพด้วยแล้วก็ด้านของเศรษฐกิจเป็นการทำงานร่วมกันนะคะโดยตอนนี้ภูเก็ตมีการเตรียมความพร้อมค่ะนักท่องเที่ยวต่างชาติ ก็จะมีข้อมูลที่ได้รับวัคซีนแล้วจริงหรือเปล่าก็จะมีการตรวจสอบมีเอกสารยืนยันถูกต้องไหมมีการจองโรงแรมที่พักหรือเปล่าแล้วก็โรงแรมที่พักเนี่ยจะต้องเป็นโรงแรมที่ได้มาตรฐาน SHA ด้วยนะคะไม่ว่าจะพักที่ไหนจะต้องมีการเตรียมการและมีการจองมาก่อนล่วงหน้าและก่อนเดินทางมานักท่องเที่ยวเหล่านี้ต้องตรวจโควิดผลเป็นลบ 72 ชั่วโมงก่อนจะมีการเดินทางแล้วพอมาถึงตรงถึงด่านตม.เนี่ยนะคะก็จะต้องมีการติดตั้งแอปพลิเคชันมีการตรวจหาเชื้อโควิดด้วยการสวอปทันทีที่เดินทางมาถึงนับเป็นวันที่0เป็นการเริ่มต้นจากนั้นก็เดินทางเข้าโรงแรมด้วยพาหนะที่กำหนดเท่านั้นนะคะไม่อนุญาตให้ไปขึ้นรถเองตามที่เคยปฏิบัติได้และในช่วงที่อาศัยอยู่ที่ภูเก็ตต้องมีมาตรการดูแลตัวเองอย่างเคร่งครัดไม่สามารถจะเดินทางไปจังหวัดอื่นได้ยกเว้นคุณอยู่ที่ภูเก็ต 14 วันแล้ว
ครับ
ถ้าคุณอยู่ภูเก็ตถึง 14 วันแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณถึงสามารถเดินทางไปจังหวัดอื่นๆได้แต่ถ้านักท่องเที่ยวคนไหน ไม่ได้มาโปรแกรมทริป14 วันอย่างเช่นมาอาทิตย์หนึ่งก็ไม่เป็นไรถ้ามาอาทิตย์หนึ่งก็กลับไปก็เท่านั้นนะคะไม่ได้บังคับว่าจะต้องมา
อ่า
14 วันเท่านั้นนะคะเดี๋ยวลองไปฟังเสียงคุณหมอเบิร์ตเลยค่ะ
ภูเก็ตก็ได้รายงานว่าจะมีการเตรียมความพร้อมตั้งแต่ก่อนเดินทางค่ะก็จะมีการตรวจสอบข้อมูลว่านักท่องเที่ยวต่างชาตินั้นมีข้อมูลการได้รับวัคซีนแล้วจริงไหมมี certificate หรือว่าเอกสารยืนยันครบถ้วนถูกต้องนะคะแล้วก็จะมีการจองโรงแรมที่พักซึ่งผ่านมาตรฐาน SHA Plus หรือ SHA Plus เนี่ยนะคะซึ่งก็จะไม่ใช่ว่าจะเข้าที่ไหนก็ได้สถานที่ที่จะเข้าพักก็ต้องมีการเตรียมการมาก่อนจองกันมาล่วงหน้าและสถานที่เหล่านี้จะเปิดรับบริการนักท่องเที่ยวได้ก็ต้องผ่านหลักเกณฑ์ของกรมอนามัยและทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและถือได้ว่าเป็นมาตรฐานเดียวกันกับทั้งโลกนะคะในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศก็จะมีการออก Certificate of Entry นะคะโดยมีการยืนยันเรื่องของวัคซีน Certificate ก่อนที่จะอนุญาตเป็นใบอนุญาตให้เดินทางเข้าประเทศได้ ก่อนที่จะเดินทางมาเนี่ยนะคะ นักท่องเที่ยวเหล่านี้จะต้องมีการตรวจโควิดผลเป็นลบ 72 ชั่วโมงก่อนที่จะมีการเดินทาง ทางการท่าอากาศยานภูเก็ตก็ได้มีการรายงานในส่วนของการจัดการ flight ด้วยนะคะเมื่อมีการเดินทางเข้ามาก็จะต้องมีการจัดสรรให้ไม่เกิดการแออัดให้มีการเว้นระยะมีการจัดการเที่ยวบินให้มีความเหมาะสมและจัดการได้นะคะเมื่อมาถึงก็จะต้องมีการผ่านพิธีการตรวจคนเข้าเมืองด่านศุลกากรด่านควบคุมโรคอย่างนี้เป็นต้นมีการติดตั้งแอปพลิเคชันนะคะและแน่นอนค่ะมีการตรวจหาเชื้อโควิดคือก่อนมาตรวจจากบ้านเขามาถึงที่เราเรียกว่าเป็น Day 0ก็ตรวจทันทีนะคะเป็นการ swab RT-PCR จากนั้นก็จะต้องเดินทางเข้าโรงแรมด้วยพาหนะที่กำหนดเท่านั้นในช่วงที่อาศัยอยู่เนี่ยนะคะนักท่องเที่ยวก็จะต้องมีมาตรการที่เขาจะต้องดูแล DMHTTA อย่างเคร่งครัด ไม่สามารถเดินทางไปจังหวัดอื่นๆในประเทศไทยได้นะคะถ้าจะเดินทางต้องอยู่ในภูเก็ตครบ14คืนเท่านั้นอันนี้เป็นข้อกำหนดนะคะและระหว่างที่อยู่14คืนจากการตรวจหาเชื้อใน Day 0แล้วก็จะมีการตรวจซ้ำในวันที่ 6 7และอีกครั้งหนึ่งวันที่ 12 13นะคะตรงนี้ก็ถือได้ว่ามีการนำเสนอการปฏิบัติตามมาตรการของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขอย่างเข้มงวดในส่วนของกรมควบคุมโรคและที่ประชุมศบคชุดเล็กก็มีการให้ข้อคิดข้อเสนอแนะมากมายนะคะโดยทาง ท่านผู้ว่าราชการ จังหวัดภูเก็ตก็ได้มารับปากด้วยตัวท่านเองนะคะว่า แม้โครงการนี้มีการวางแผนบูรณาการร่วมทุกภาคส่วนทั้งรัฐและเอกชน มีการทำประชามติกันมาหลายครั้ง เพื่อการฟื้นฟูเศรษฐกิจภูเก็ต แต่ท่านก็ย้ำให้เกิดความมั่นใจว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ประชาชนภูเก็ตต้องปลอดภัย และประชาชนไทยทั้งประเทศก็ต้องปลอดภัยนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นการนำเสนอเบื้องต้นที่ศบคชุดเล็กในวันนี้ และจะมีการนำข้อเสนอแนะจากในที่ประชุมไปปรับแก้ และพัฒนาให้ มีจุดอ่อนน้อยที่สุด เพื่อนำเสนอศบคชุดใหญ่ในวันศุกร์ที่จะถึงด้วยนะคะ